วิเคราะห์หุ้น SPCG น่าซื้อเก็บเพื่อปันผลหรือไม่ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ ช่องหุ้นปันผล วันนี้เราจะไปวิเคราะห์หุ้น SPCG กันครับ SPCG คือบริษัทที่ผลิต และจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ Solar Energy ทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีธุรกิจที่เกี่ยวข้องอื่น ๆ เช่นผลิตหลังคาโซลาร์ Solar Roof การติดตั้ง อี พี ซี การบริการดูแลโรงไฟฟ้า และอื่น ๆ ก่อตั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มาดูงบการเงินไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของ SPCG กันครับ ตัวเลขออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ รายได้จากการขาย และให้บริการอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ลดลงจากไตรมาสก่อนที่ทำได้กว่า ห้าร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท และที่สำคัญกำไรสุทธิลดลงเหลือ เก้าสิบสาม ล้านบาทเท่านั้น เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีที่แล้ว ไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด SPCG เคยมีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท นั่นหมายความว่า ปีนี้กำไรหายไปเกือบครึ่งหนึ่ง ถ้าดูภาพรวมครึ่งปีแรก หก เดือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด SPCG ทำรายได้รวมประมาณ เก้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท และมีกำไรสุทธิ สองร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครึ่งปีแรกมีกำไรสุทธิกว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท สรุปคือกำไรหายไปเกินครึ่งในปีนี้ครับ ถึงแม้กำไรจะลดลง แต่ SPCG ยังประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลอยู่ที่ สี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งทำให้ยังพอมีแรงดึงดูดจากฝั่งนักลงทุนที่เน้นปันผลอยู่ ถ้าเรามาดูทางเทคนิค SPCG ตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างกลางๆ มีสัญญาณบวกจาก เอ็ม เอ ระยะสั้นถึงกลาง เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ที่ยังไม่ overbought แต่ก็ยังมีแรงต้านสำคัญอยู่ที่ประมาณ แปดจุดหกศูนย์ ถึง เก้าจุดสี่ศูนย์ บาท ถ้าหากหุ้นสามารถผ่านแนวต้านเหล่านี้ได้ อาจมีupside สูงพอสมควร แต่ถ้าหลุดแนวรับ แปดจุดสองศูนย์ ถึง แปดจุดสามศูนย์ บาท ราคาอาจดิ่งลงไประดับต่ำกว่าถ้า volume เทขายหนาแน่น ความน่าสนใจของหุ้น SPCG หนึ่ง ผู้นำพลังงานแสงอาทิตย์รายแรก ๆ ของไทย SPCG เป็นบริษัทที่บุกเบิกโซลาร์ฟาร์มในไทย และปัจจุบันยังมีพอร์ตโรงไฟฟ้าโซลาร์ทั้งในประเทศ และต่างประเทศ มีประสบการณ์ยาวนาน ทำให้แบรนด์ยังน่าเชื่อถือ ในธุรกิจพลังงานหมุนเวียน สอง ต่อยอดธุรกิจใหม่ๆ ไม่ได้หยุดแค่โซลาร์ฟาร์ม แต่เริ่มขยายไป โซลาร์รูฟท็อป โครงการโซลาร์ฟาร์มในญี่ปุ่น รวมถึงการจับมือพันธมิตรในด้านพลังงานสะอาด นี่คือการสร้างรายได้ระยะยาว ไม่ยึดติดเพียงแหล่งเดียว สาม ทีม อี เอส จี และพลังงานสะอาดมาแรง โลกกำลังมุ่งไปสู่ Net Zero การใช้พลังงานสะอาดถือเป็นเมกะเทรนด์ นักลงทุนสถาบัน และกองทุนต่างชาติ มักสนใจหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพลังงานหมุนเวียน สี่ ยังมีปันผลสม่ำเสมอ แม้กำไรจะลดลง แต่บริษัทยังพยายามรักษานโยบายจ่ายปันผล เป็นจุดที่นักลงทุนเน้นกระแสเงินสดยังสนใจ ห้า ราคาหุ้นอยู่ในจุดที่น่าจับตา หลังงบออกไม่ดี ราคาหุ้นปรับฐานลงมา แต่สำหรับนักลงทุนระยะยาว อาจมองว่าเป็นโอกาสสะสม เรามาดูความเสี่ยงกันบ้างครับ ความเสี่ยงของหุ้น SPCG หนึ่ง รายได้และกำไรผันผวน งบล่าสุดกำไรลดลงแรง เมื่อเทียบกับปีก่อน ทำให้ตลาดกังวลว่ากำไรอาจไม่สม่ำเสมอ หากโครงการใหม่ไม่ทันมาชดเชย โอกาสฟื้นกำไรก็ยาก สอง พึ่งพาโครงการโรงไฟฟ้าเก่า รายได้หลักยังมาจากโซลาร์ฟาร์ม ที่มีสัญญาขายไฟ เมื่อสัญญาขายไฟหมดอายุในอนาคต อาจทำให้รายได้ลดลง สาม ต้นทุนการลงทุนสูง การทำโครงการโซลาร์ฟาร์ม และโซลาร์รูฟ ต้องใช้เงินลงทุนสูงมาก หากการเงินไม่แข็งแรง อาจกดดันกระแสเงินสด และการจ่ายปันผล สี่ ความไม่แน่นอนด้านนโยบายภาครัฐ ธุรกิจพลังงานหมุนเวียน พึ่งพาการสนับสนุนจากภาครัฐ ถ้านโยบายชะลอการอนุมัติโครงการใหม่ หรือลดสิทธิประโยชน์ อาจกระทบการเติบโต ห้า การแข่งขันรุนแรงขึ้น มีผู้เล่นรายใหม่ในตลาดโซลาร์และพลังงานสะอาดเยอะขึ้น ทั้งในไทยและต่างประเทศ ทำให้ SPCG ต้องแข่งขันหนักกว่าเดิมในการคว้าโครงการ สรุป SPCG เหมาะกับนักลงทุนระยะยาว ที่ชอบธีมพลังงานสะอาด และปันผล แต่ต้องระวังเรื่องกำไรที่ไม่แน่นอน ถ้าชอบการวิเคราะห์หุ้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วถ้าอยากให้ผมทำหุ้นตัวไหนต่อ คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ